จดหมายเหตุกรุงศรี
ความฝันอย่างหนึ่งของนักชิมบ้านเรา คือการได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารชาววังสักครั้งในชีวิต อาหารชาววังขึ้นชื่อในกรรมวิธีที่ซับซ้อน ประณีตบรรจง มีรสชาติที่กลมกล่อม ตำรับที่โด่งดังมีอยู่หลายตำรับ แต่ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ได้แก่อาหารชาววังตำรับ พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ที่ทรงรับราชการกำกับดูแลห้องเครื่องต้น ถวายพระพุทธเจ้าหลวง ตราบจนสิ้นราชการ พระวิมาดาเธอทรงฝึกฝนและถ่ายทอดความรู้การทำอาหารนี้ ไปยังข้าหลวงที่เข้ามาฝากตัวเรียนรู้วิชาในตำหนัก และเมื่อถึงวันที่ข้าหลวงเหล่านี้ต้องแยกย้ายกันออกมาอยู่นอกวัง หลายๆคนก็มีการทำอาหารขายนอกวัง เกิดเป็นอาหารสูตรชาววังมากมาย ที่เป็นเรื่องดีๆสำหรับชาวบ้านอย่างเราจะได้ชิมอาหารสูตรชาววังในสำรับชาวบ้าน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย